ตะวันนั่งเคลียร์งานกระทั่งค่ำ และดูเหมือนงานของเธอที่ค้างยังมีอีกมาก ทำให้เธอนั้นลืมอาหารมื้อค่ำไปเสียสนิท ก๊อกก๊อก เสียงเคาะประตูดังขึ้น เชิญค่ะประตูไม่ได้ล็อก เธอพูดโดยไม่ได้มองดูว่าคนที่เข้ามานั้นคือใคร ธาราเดินไปหยุดตรงโต๊ะทำงานของเธอ แต่ว่าอีกคนนั้นยังยุ่งอยู่กับกองเอกสารตรงหน้า ธาราใช้มือหยิบเอกสารที่กองเพื่อเก็บเข้าที่ ทำให้เชิญตะวันนั้นต้องเงยหน้าขึ้น ทำอะไรของคุณ ได้เวลาอาหารค่ำละ เกินเวลาแล้วด้วย ก็ทานสิคะ จะมาบอกฉันทำไม เชิญตะวันตอบกลับไปทั้งที่รู้ว่าธาราหมายถึงอะไร บอกให้ไปทานอาหารมื้อค่ำ ธาราพูดแล้วมองหน้าอีกคนด้วยสีหน้าเข้ม เชิญตะวันได้ฟัง เธอเลิกคิ้วเล็กน้อยเป็นเชิงรับรู้ และก็ลงมือทำงานต่ออย่างไม่ใส่ใจอีกคน พี่บอกให้ตะวันเลิกทำงานแล้วไปทานข้าว ป้าเพ็ญเตรียมอาหารเรียบร้อยแล้ว ตะวันจะทำงานค่ะ และงานก็เยอะด้วย ถ้าหิวจะไปทานเอง จะไปดีๆ หรือจะให้พี่อุ้มไป เสียงธาราเข้มและเด็ดขาดมากขึ้น แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้อีกฝ่ายกลัว แต่ยังคงนั่งนิ่งเหมือนไม่ได้ยินที่อีกฝ่ายพูด ทำให้ธาราเดินไปหาเธอทันที ถึงแม้ว่าเชิญตะวันนั้นจะรูปร่างสูงแต่ก็ตัวเล็ก ถ้าหากเขาจะอุ้มเธอนั้นก็ไม่ยากนัก เดี๋ยวก่อน จะทำอะไร เชิญตะวันมีทีท่าตกใจเมื่อเห็นอีกฝ่ายเดินมา ก็ในเมื่อไม่ไปดีๆ พี่ก็จำเป็นที่จะต้องอุ้มไป กล้าหรือไงคะ แล้วตะวันคิดว่าพี่กล้าไหมล่ะ ธาราตอบกลับเชิญตะวันนั้นรู้ดีว่า ถ้าหากเธอขัดขืน ธาราคงจะทำอย่างที่พูดจริงๆ และเธอเองก็เริ่มหิวข้าวแล้ว แต่อย่ากวนโมโหอีกคนเพียงแค่นั้น เดี๋ยวตะวันตามไปค่ะ พี่รอ เฮ้อ มาเป็นบอดี้การ์ดหรือมาคุมนักโทษกันแน่คะ เชิญตะวันบ่นพึมพำก่อนจะเดินตามเขาไปอย่างว่าง่าย ตักข้าวเลยไหมคะคุณธารา ป้าเพนเอ่ยเมื่อเห็นเชิญตะวันนั่งลงที่เก้าอี้เรียบร้อย ได้เลยค่ะป้า ธาราตอบก่อนจะยิ้มให้ป้าเพนที่รออยู่ เดี๋ยวนี้ไม่ถามตะวันแต่ไปถามคนอื่นแล้วนะคะป้า แสดงว่าไม่รักตะวันแล้วเห็นคนอื่นดีกว่า ไม่ใช่อย่างนั้นค่ะคุณหนู ป้าก็รักคุณหนูสิคะ ตอนนี้เลยเวลาอาหารค่ำแล้ว เดี๋ยวทานผิดเวลาจะปวดท้องได้ ไม่รู้ล่ะค่ะ ตะวันจะไม่รักป้าเพนแล้ว โธ่คุณหนู ป้าเพนโอดครวญ มือก็ตักข้าวให้กับคุณหนูที่เธอรัก ธาราได้ฟังทั้งสองสนทนากัน เขาก็อดอมยิ้มไม่ได้ เขารู้ดีว่าที่เชิญตะวันพูดนั้นเพียงแค่หยอกล้อป้าเพนเท่านั้น เขาจึงไม่ได้เอ่ยคำพูดอะไรออกมา และจะยืนยิ้มอยู่อย่างนั้นเหรอคะ คุณน่ะ เชิญตะวันหันไปถามธาราที่ยืนยิ้มอยู่ ทำให้อีกคนหุบยิ้มทันที สีหน้าของเขาเปลี่ยนเป็นนิ่งเฉยเหมือนเดิม ทำไมเหรอคะ ธาราถาม ก็มานั่งทานข้าวสิคะ เดี๋ยวพี่ทานที่ห้องครัวก็ได้ ไม่ได้ค่ะ พี่เป็นแค่บอดี้การ์ดน่ะ ไม่ใช่ ธาราเว้นคำพูดไว้เพียงแค่นั้น เมื่อคิดถึงเหตุการณ์ตอนบ่าย ไม่ใช่อะไรคะ ก็คุณพ่อคุณแม่สั่งกับตะวันว่า ให้คุณมาทานข้าวเป็นเพื่อนตะวันทุกมื้อห้ามขาด เชิญตะวันแกล้งขู่อีกฝ่ายบ้าง ทั้งที่บิดาและมารดาของเธอนั้น เพียงแค่ว่าธาราไม่ได้เป็นคนอื่น เป็นเหมือนคนในครอบครัว คุณลุงคุณป้าสั่งตอนไหนคะ คุณไม่อยู่ค่ะตอนนั้น ไม่เชื่อถามป้าเพนดูสิคะ เชิญตะวันหันไปถามป้าเพน พร้อมส่งสายตาบางอย่างให้ ป้าเพนพยักหน้าก่อนตอบกระอึกกระอัก ใช่ค่ะคุณธารา ตักข้าวได้เลยค่ะป้าเพน เชิญตะวันสั่งก่อนจะเหลือบมองอีกคน ที่นั่งลงโดยง่าย เธออมยิ้มให้กับความสำเร็จของตัวเอง ที่สามารถสั่งให้ธาราทำตามเธอได้ อาหารมื้อค่ำผ่านไปด้วยดี เชิญตะวันเข้าไปเคลียร์งานที่ค้างต่อเช่นเดิม ธารามองหญิงสาวที่ท่าทางจริงจัง ผิดแปลกไปจากเด็กหญิงคนเดิม ที่เหมือนจะเอาแต่ใจตัวเองโดยสิ้นเชิง ธาราจึงปล่อยให้หญิงสาวทำงานตามที่ตั้งใจ เชิญตะวันทำงานไปเรื่อยๆ กระทั่งใกล้เที่ยงคืนทำให้เธอรู้สึกเพลียแล้วเผลอหลับไปกับกองเอกสารบนโต๊ะ ธาราเดินลงมาดูห้องทำงานของเชิญตะวันอีกครั้ง เขาเห็นห้องทำงานของเชิญตะวันยังเปิดไฟอยู่ เขาเดินไปดูหญิงสาว เห็นหญิงสาวฟุบอยู่บนโต๊ะ เขาจึงเก็บเอกสารปากกาออกจากมือของเชิญตะวัน ท่าทางหญิงสาวจะเหนื่อย เพราะยังไม่รู้สึกตัว ธาราก้มลงอุ้มเชิญตะวันและพาเธอขึ้นบันไดไป ระหว่างทางเจอป้าเพ็ญพอดี คุณหนูคงหลับไปอีกแล้วใช่ไหมคะ ป้าเพ็ญเอ่ยถามด้วยความห่วงใย หลับแบบนี้บ่อยเหรอคะป้า ใช่ค่ะ งั้นรบกวนป้าช่วยเปิดประตูห้องคุณเชิญตะวันให้หน่อยได้ไหมจ๊ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ เชิญค่ะ ป้าเพ็ญเปิดประตูห้องหญิงสาว ให้ตามที่ธาราบอก ก่อนจะเดินจากไป ธาราวางเชิญตะวันบนเตียงใหญ่ อย่างเบามือ เพราะกลัวเธอจะตื่น เขาห่มผ้าให้เธอก่อนจะส่งยิ้มบางๆให้ร่างที่นอนหลับอยู่ แล้วส่ายหน้าไปมาอย่างช้าๆ ดื้อตลอดเลยนะเรายายเด็กดื้อ ธาราพูดบ่นออกมาอย่างไม่จริงจังนัก และเดินออกจากห้องไป คนในห้องค่อยลืมตาขึ้นพร้อมรอยยิ้ม เชิญตะวันเธอหลับไปจริงๆ แต่ตอนที่ธาราอุ้มเธอขึ้นมานั้น ทำให้เธอรู้สึกตัว เธอจึงปล่อยเลยตามเลย อีกใจหนึ่งก็อยากจะแกล้งอีกคนด้วย เชิญตะวันหลับตาลง ตั้งแต่มีธาราเข้ามาสิ่งที่ขาดหายไปในชีวิตเธอนั้น เหมือนกลับมาอีกครั้ง ภาพวัยเด็กของเชิญตะวันและธารา แม้ความทรงจำเพียงไม่กี่เดือน มันก็ทำให้ความรู้สึกต่างๆ ยังคงตราตรึงในความรู้สึกนั้น ตอนนั้นมารดาและบิดาของเชิญตะวัน พาเธอไปฝากไว้กับครอบครัวของธารา และทุกคนในครอบครัวของเขาก็ต้อนรับเธออย่างดี จากความอ้างว้างที่ต้องห่างจากครอบครัว ก็แปรเปลี่ยนเป็นความอบอุ่น ธาราดูแลเธออย่างดี ไม่ว่าเธอต้องการสิ่งใด ภาพวัยเด็กที่เป็นเหมือนความฝัน ค่อยๆจางไปก่อนเธอจะหลับลง หลังอาหารมื้อเช้า เชิญตะวันไปเดินเล่นในสวนกับเจ้าถุงทอง อากาศวันนี้สดใส เธอยิ้มแย้มอย่างมีความสุข ถุงทองจ๋า มาเร็วๆสิ เชิญตะวันเรียกชื่อถุงทอง และเดินออกนำหน้า เจ้าแมวน้อยตัวเล็กเหมือนรู้จักคำหญิงสาว วิ่งตามเธอไปอย่างว่าง่าย เสียงหัวเราะของเธอนั้นทำให้บางคนที่กำลังวิ่งออกกำลังกาย ต้องเปลี่ยนทิศทางมาอย่างเสียงทันที เชิญตะวันที่มัวเล่นอยู่กับเจ้าถุงทอง ไม่ทันระวัง เธอชนกับธาราที่ยืนนิ่งขวางทางอยู่อย่างตั้งใจ โอ๊ย เชิญตะวันส่งเสียงร้องออกมา ก่อนจะเซไปอีกทาง ธารารีบคว้าแขนเชิญตะวันไว้และดึงเธอมาทันที เขาส่งยิ้มหวานให้ เชิญตะวันจากที่ตกใจก็อึ้งไปอยู่ครู่หนึ่ง ตั้งแต่ธารามาอยู่ที่นี่ เชิญตะวันไม่เห็นรอยยิ้มแบบนี้ของเขาเลย เป็นอะไรหรือเปล่า ธาราถามคนที่กำลังจ้องหน้าเขา ตะวันเป็นอะไรหรือเปล่า ธาราถามซ้ำ อ๋อ เปล่าค่ะ ฉันไม่ได้เป็นอะไร เชิญตะวันพูดจบก็ผลักตัวเองออกจากอ้อมแขนของธารา ด้วยใบหน้าที่แดงระเรื่อ ไหนบอกไม่เป็นอะไร ดูซิ ร้อนหรือเปล่า ทำไมหน้าแดงๆ ใช่ค่ะ ร้อน ไปเจ้าถุงทองขึ้นบ้านกัน เชิญตะวันเปลี่ยนเรื่องและบ่นพึมพำออกมา คนบ้า ซื่อบื้อไม่เปลี่ยน เชิญตะวันพาเจ้าถุงทองเดินเข้าบ้าน โดยไม่ได้หันไปดูคนข้างหลัง ที่มองตามเธอด้วยรอยยิ้ม เธอจัดการภารกิจส่วนตัวให้เสร็จอย่างรวดเร็ว เมื่อนึกได้ว่ามีนัดกับลูกค้าที่บริษัท และต้องเข้าไปคุยเร่งด่วน ลุงธงชัยคะ ลุงธงชัย เชิญตะวันเรียกธงชัย เพราะเธอกำลังจะรีบออกไปบริษัทแล้ว เรียกลุงธงชัยทำไม เอ้า ฉันคิดว่าคุณกำลังออกกำลังกายอยู่ในสวนอย่างสบายใจซะอีก ก็วันนี้ตะวันมีนัดลูกค้าเข้าบริษัท พี่ก็ต้องไปด้วยไง ครับคุณหนู คุณหนูเรียกลุงเหรอครับ ธงชัยเดินเข้ามา ไม่ต้องละค่ะลุง ลุงไปทำธุระของลุงเถอะ ธาราตอบแทนหญิงสาว ไม่ได้ค่ะ ตะวันจะไปกับลุงธงชัย เชิญตะวันทำตาเข้ม เชิญค่ะลุง เดี๋ยวฉันจัดการเอง ธาราบอกลุงธงชัยอีกครั้ง เขายิ้มให้คนทั้งคู่และเดินออกไป เอ๊ะคุณ ฉันจะให้ลุงธงชัยขับรถ คุณไม่ชำนาญเส้นทาง ฉันไปสายทำไง รู้ได้ไงว่าพี่ไม่ชำนาญเส้นทาง เชิญตะวันทำหน้าหงุดหงิด เมื่อได้ยินอีกฝ่ายตอบ ไปได้ละ เดี๋ยวก็ไปสายหรอก ธาราดึงมือเชิญตะวันให้ตามเขามา ไปเองได้น่า ปล่อยได้แล้ว ธาราเปิดประตู และเลิกคิ้วสูง เพื่อส่งสัญญาณให้อีกฝ่ายขึ้นรถไป วันหลังถ้าช้า พี่จะไม่ใช่แค่ดึง แต่จะอุ้มตะวันมาเหมือนเมื่อคืนนั้นนะ ธาราพูดเสียงเรียบ เมื่อนั่งประจำคนขับ เฮ้อ ได้บอดี้การ์ดแล้วยังได้คนขับรถด้วยดีจัง เชิญตะวันพูดประชดอีกฝ่าย แต่เมื่อเห็นสีหน้าอีกฝ่าย เธอก็แทบจะกัดปากตัวเองสักที ที่เผลอพูดออกไป ใบหน้าของธาราตอนนี้ดูเรียบ ไม่มีแม้แต่รอยยิ้มบนใบหน้า ทานอะไรหรือยังคะเมื่อเช้า หญิงสาวเปลี่ยนเรื่องคุยเมื่อรถเคลื่อนออกจากบ้านหลังใหญ่ เธอรู้สึกผิดกับสิ่งที่พูดก่อนหน้านี้ เธอเองไม่เคยคิดว่าธาราเป็นคนอื่น เธอแค่แกล้งพูดยั่วเขาเท่านั้น ยังไม่ทาน วันหลังลงมาทานอาหารเช้ากับฉันด้วย ไม่ใช่แค่มื้อค่ำ ฉันไม่มีเพื่อน พี่ไม่ใช่เพื่อนตะวัน พี่มาทานข้าวกับตะวันทุกมื้อไม่ได้หรอก คนอื่นเขาจะมองไม่ดีได้ ฉันไม่สน ตั้งแต่พรุ่งนี้ มาทานด้วยกัน ฮั้นวันไหนตะวันไปทานข้าวกับแฟน พี่ก็ต้องไปทานด้วยสิ ธาราอมยิ้มกับคำพูดของตัวเอง เมื่อเห็นเชิญตะวันทำสีหน้าบึ้งตึง เขาเองก็เพิ่งรู้ตัวว่าเวลาเชิญตะวันโกรธหรืองอนเขา เหมือนทำให้เขายิ้มได้ทุกครั้ง ถ้ากล้าก็ได้ค่ะ และตะวันคิดว่าพี่กล้าไหมล่ะ เชิญตะวันเหลือบตามองเขาก่อนจะเงียบไป เธอไม่อยากตอบเขาอีก เพราะดูเหมือนเขาจะไม่ยอมแพ้เธอง่ายๆ รถมาจอดหน้าบริษัทใหญ่ ซึ่งเป็นบริษัทส่งออกธุรกิจเกษตรแปรรูปที่ใหญ่ที่สุด เป็นอันดับต้นๆของประเทศ ธาราเดินลงไปเปิดประตูให้เชิญตะวัน และเดินตามเธอเข้าไปในบริษัท พนักงานยืนขึ้นเพื่อต้อนรับเธอเมื่อเธอเดินผ่าน เพื่อเป็นการทักทายบุตรสาวคนเดียวของประธานบริษัท ที่มีหน้าที่ดูแลบริษัทนี้ต่อไป คุณโอคะ เดี๋ยวช่วยนำเอกสารส่วนที่เหลือมาให้ฉันทั้งหมดเลยนะคะ เชิญตะวันบอกกับเลขาสาวเมื่อถึงห้องทำงาน ได้ค่ะ เลขารับคำและเดินออกจากห้องไป ไม่นานนักเอกสารกองโต ก็มาวางบนโต๊ะทำงานของเชิญตะวันทั้งหมด เรียบร้อยทั้งหมดแล้วค่ะคุณเชิญตะวัน ขอบใจมากจ้ะ คุณโอคะ เดี๋ยวรบกวนเรียกคุณธาราบอดี้การ์ดของฉันเข้ามาด้วยนะคะ บอกว่าฉันมีเรื่องจะคุยด้วย ได้ค่ะ เลขาสาวตอบพร้อมรอยยิ้ม เชิญตะวันยิ้มให้เล็กน้อยเพื่อเป็นการขอบคุณ และเธอก็รื้อกองเอกสารที่อยู่บนโต๊ะต่อไป ตะวันมีอะไรให้พี่ช่วยหรือเปล่า ธาราเอ่ยขึ้น เมื่อยืนรออยู่ครู่หนึ่ง เอ้า มาเมื่อไหร่คะ ทำไมไม่เคาะประตูก่อน วันหลังคุณควรเคาะประตูก่อนทุกครั้งก่อนเข้าห้องนี้นะคะ เชิญตะวันพูดน้ำเสียงและสีหน้าเรียบ ต่างจากเชิงตะวันที่เขารู้จักโดยสิ้นเชิง เคาะแล้วค่ะ แต่คงไม่ได้ยิน ก็เลยถือวิสาสะเข้ามา ต้องขอโทษคุณเชิญตะวันด้วย ธาราพูดด้วยน้ำเสียงเรียบเช่นกัน แต่ดวงตาของเขาเศร้าลง สรรพนามที่เรียกชื่อเธอก็เปลี่ยนไปจากเดิม ทำให้ผู้ฟังรู้สึกใจหายขึ้นมาทันที เชิญตะวันรู้ว่าตัวเองนั้นถือทิฐิมากเกินไป หลายครั้งที่เธออยากคุยกับธารา บอกเล่าเรื่องราวในหลายเรื่องที่เกิดขึ้นกับเธอ แต่เธอก็ไม่กล้า เชิญตะวันถอนหายใจกับความรู้สึกสับสนของตัวเอง พอดีฉันปวดท้องนะคะ แต่เดี๋ยวต้องมีประชุมบ่าย คงทานอะไรไม่ทัน เชิญตะวันทำสีหน้าเศร้า แล้วตอนนี้คุณเชิญตะวันเป็นยังไงบ้าง ธารายังพูดด้วยสีหน้านิ่ง ปกติฉันเป็นโรคกระเพาะ แต่วันนี้ลืมพายามาด้วยนะคะ เชิญตะวันยังคงพูดเสียงอ่อย ก่อนจะใช้มือจับที่ท้องของตัวเอง ธาราเมื่อเห็นเช่นนั้น เขาจึงรีบไปหาเชิญตะวันทันที มานี่เลย ทำไมไม่ดูแลตัวเอง ถ้าเป็นอะไรขึ้นมาจะทำยังไง ธาราบ่น มือก็พยุงหญิงสาวร่างบางมานั่งที่โซฟา เชิญตะวันยิ้มให้กับตัวเอง ก่อนจะเปลี่ยนสีหน้าเศร้าอีกครั้ง ที่จริงแล้วเธอไม่ได้ปวดท้อง เพียงแค่เธอเห็นอีกคนที่มีท่าทีเย็นชาเปลี่ยนไป และนั่นทำให้จิตใจของเธอว้าวุ่นไม่เป็นสมาธิ เธอจึงแกล้งปวดท้องเพื่อเรียกร้องความสนใจจากอีกคน งานฉันเยอะนะคะ เดี๋ยวคงหายเอง ไม่ได้ คุณรอที่นี่เดี๋ยวจะไปหาอะไรให้ทาน พูดจบธาราก็เดินจากห้องทำงานไป เชิญตะวันยิ้มให้กับแผนการของตัวเอง ก่อนจะเดินไปนั่งที่โต๊ะทำงานเพื่อดูเอกสารต่อ ก๊อกก๊อก เสียงเคาะประตูดังขึ้น เชิญตะวันรีบลุกจากเก้าอี้ทำงานและไปนั่งที่โซฟาเหมือนเดิม เชิญค่ะ ธารานั่นเองตามที่เธอคิดไว้ เขามาพร้อมถาดอาหารในมือและถุงยา ทานข้าวกับแกงจืดหน่อยนะ ปวดท้องมากเลยค่ะ เชิญตะวันใช้มือจับท้องแล้วงอตัวลงเล็กน้อย ไหนดูซิ ขอโทษนะ ปวดตรงนี้หรือเปล่า ธาราใช้มือกดที่ท้องของเชิญตะวันเบาๆ เธอพยักหน้าน้อยๆด้วยใบหน้าเศร้า อ่ะทานซะ ธาราตักข้าวป้อนให้เชิงตะวัน แต่เธอยังคงส่ายหน้า ธาราถอนหายใจกับความดื้อรั้นของอีกคน ตะวันต้องทานข้าว ถ้าตะวันไม่ทานแล้วเป็นอะไรจะเป็นยังไง ก็ไม่เป็นไรนี่คะ ไม่มีใครสนใจอยู่แล้ว เธอพูดด้วยแววตาเศร้า แต่พี่สนใจ ถ้าไม่ทานเกิดเป็นอะไรขึ้นมาพี่ก็ตกงานสิ ฮันไม่ต้องกลัวค่ะ ฉันไม่ตายง่ายๆหรอก เชิญตะวันโกรธและลุกขึ้นจากโซฟาทันที เมื่อได้ยินคำพูดของอีกคน แต่ช้าไปธาราจับแขนเธอไว้ซะก่อน ทานข้าวนะ พี่ขอร้อง ถ้าไม่ทานก็จะเป็นเยอะกว่านี้อีกรู้ไหม พี่เป็นห่วง ธาราเสียงอ่อนลง สีหน้าของเขาดูจริงจัง เขาจ้องไปที่ดวงตาคู่สวย เชิญตะวันหลบสายตาคู่นั้น เธอนั่งลงแต่โดยดี ทานสิคะ ธาราตักข้าวป้อนให้เชิญตะวันเหมือนตอนยังเป็นเด็ก ภาพในวัยเยาว์ผุดขึ้นอีกครั้ง เด็กหญิงที่นอนไม่สบายบนเตียง ไม่ยอมทานข้าว อาการไข้ขึ้นสูง ทำให้ธาราต้องเช็ดตัวและป้อนข้าวป้อนน้ำอยู่หลายวัน กว่าจะอาการดีขึ้น